เรื่องย่อละครรักในแรงแค้น นันเป็นหญิงสาวสวยเรียบร้อยที่ช่วยพ่อแม่ดูแลกิจการร้านอาหารจนกระทั่งพ่อแม่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ทำให้ชีวิตเธอเคว้งคว้างต้องดูแลกิจการเพียงลำพังจนกระทั่งเธอเจอเมฆซึ่งเป็นนักข่าวที่มาขอถ่ายรูปร้านของเธอไปลงข่าวเมฆสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตของนันทำให้เขารู้ว่าเธอเพิ่งสูญเสียพ่อแม่เธออยู่ตัวคนเดียวทำให้เขาเห็นใจและจากการที่เขาเป็นนักข่าวทำให้เขามีช่องทางเพื่อช่วยโปรโมทกิจการของนัน นันรู้สึกซึ้งน้ำใจของเมฆที่ช่วยเหลือในยามที่เธอไม่เหลือใครไม่นานเธอก็รักเขาและตัดสินใจแต่งงานกันโดยเมฆบอกว่าเขาเป็นนักข่าวธรรมดาไม่มีเงินเก็บมากมายจึงขอแต่งงานเล็กๆนันไม่ติดขัดเพราะเธอขอแค่จดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องก็พอแล้วโดยในงานแต่งเล็กๆมีเพียงญาติของนันแต่ไม่มีพ่อแม่หรือญาติของเมฆเลยเมฆบอกเขาตัวคนเดียวพ่อแม่เสียไม่มีญาติพี่น้องนันเชื่อเมฆหมดพอแต่งงานแล้วนันก็ให้เมฆช่วยดูแลเรื่องกิจการร้านอาหารแต่เพราะเมฆเป็นนักข่าวจึงไม่ค่อยมีเวลาเพราะต้องเดินทางบ่อยเพื่อติดต่องานจนกระทั่งนันท้องในช่วงนั้นเมฆบอกกับนันว่าเขาต้องออกกองสัมภาษณ์มีเหตุผลในการค้างคืนไม่กลับบ้านบ่อยๆปล่อยให้นันต้องอยู่บ้านเพียงลำพังจนกระทั่งวันคลอดในวันที่นันจะคลอดลูกนันได้โทรหาเมฆแต่ก็ได้รับคำตอบกลับจากเมฆเหมือนเช่นเคยว่ายังติดธุระเรื่องสัมภาษณ์งานสำคัญอยู่นันแอบนึกน้อยใจแต่ก็เก็บไว้อยู่เพียงคนเดียวว่าเมฆห่วงงานมากกว่ามาเห็นหน้าลูกหรือไงแล้วก็มีผู้หญิงชื่อปูนซึ่งเป็นระดับอาจารย์ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยที่มีเกียรติมาพานันไปที่โรงพยาบาลแทนพร้อมกับประกาศตัวกับนันว่าตัวเองคือภรรยาอีกคนหนึ่งของสามีเธอมานานแล้วและครอบครัวของเขาก็รับรู้นันอึ้งเพราะเมฆบอกว่าเขาไม่มีพ่อแม่และญาติแต่ปูนได้ยื่นการ์ดแต่งงานระหว่างเธอกับเมฆให้นัน นันเสียใจมากที่เมฆโกหกเธอมาตลอดนันยอมอดทนที่จะไม่ถามเมฆเพราะไม่อยากทำลายครอบครัวตัวเองเพราะยังคิดว่า เมื่อเขาได้เห็นหน้าลูกเมฆคงเปลี่ยนใจกลับมารักและดูแลลูกกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้งนันพาลูกกลับบ้านจากโรงพยาบาลตามลำพังโดยเมฆไม่ติดต่ออะไรมาเลยนันเปิดดูสมุดบัญชีแล้วต้องอึ้งเมื่อเงินเก็บถูกเมฆโอนถ่ายไปเกือบหมดเขาเหลือเงินไว้ให้เธอไม่ถึงแสนทำให้นันตาสว่างว่าที่ผ่านมาเมฆไม่ได้ช่วยเธอเพราะรักแต่เขาหลอกให้เธอรักและหลอกเอาเงินจากผู้หญิงชาวสวนอย่างเธอเขามั่นใจว่าเธอซื่อไม่มีความรู้ที่จะเอาเรื่องเขาได้ นั่นไม่รู้จะพึ่งใครเธอได้แต่ร้องไห้กับลูกจนกระทั่งเสียงร้องของลูกทำให้เธอมีสติ ว่าเธอต้องมีชีวิตต่อสู้เพื่อลูกนั่นเริ่มตั้งสติหันหน้าพึ่งพระธรรมและเริ่มอ่านกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัว ว่าเธอสามารถจัดการอะไรกับสามีของเธอได้บ้างหลังจากนั้นไม่นานเมฆก็กลับมาหาเธอกับลูกเขาแสดงออกว่าคิดถึงและรักลูกมากนั่นหวังว่าลูกจะทำให้เขาเปลี่ยนใจจากทุกอย่างกลับมาอยู่กับเธอและลูกแต่ความหวังของเธอพังเมื่อเขาบอกจุดประสงค์ที่เขามาเพื่อขอให้เธอเซ็นใบหย่าให้เขานั่นอยากกรีดร้องและทำร้ายเมฆด้วยความเสียใจแต่เพราะเธอพึ่งธรรมะจึงมีสติว่าการใช้ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกและการศึกษากฎหมายมาระยะหนึ่งทำให้นันคิดได้ว่าเมฆยังไม่เซ็นเอกสารรับรองบุตรเธอจึงยื่นข้อเสนอว่าเธอจะเซ็นใบหย่าแต่เมฆต้องเซ็นเอกสารรับรองบุตรให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนเมฆอยากหย่าและรักลูกจึงยอมเซ็นเอกสารรับรองบุตรอีกทั้งนั้นยังเรียกร้องค่าเลี้ยงดูลูกเพราะเมฆขโมยเงินเก็บของนันไป ทำให้นันต้องการเงินจากเมฆมาเลี้ยงดูลูกตามกฎหมายเมฆยอมทำตามนันจึงเซ็นใบหย่าให้เขาเพราะรู้ว่าหัวใจเขาไม่เหมือนเดิมนันขอค่าเลี้ยงดูลูกทุกเดือนไม่ได้อยากได้เงินแต่แค่อยากเหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์เอาไว้เพราะเธอกับลูกไม่ผิดหลังจากการหย่าเรียบร้อยปูนก็กลับมาปรากฏตัวเพื่อเอารูปถ่ายวันแต่งงานของปูนกับเมฆที่จัดใหญ่โตในโรงแรมหรูกลางกรุงเทพให้นันดู ให้นันรู้ว่าความจริงแล้วเมฆหย่ากับนันเพื่อไปแต่งงานกับปูนนั่นเองจากนี้เรื่องระหว่างนันกับเมฆจบแล้วอย่าพยายามเอาลูกดึงเมฆกลับมาเพราะอีกไม่นานปูนก็จะมีลูกคนใหม่ให้เมฆนันโกรธแค้นและอยากลุกขึ้นอาละวาดแต่สิ่งที่นันทำจริงๆก็คือสงบนิ่งและจมอยู่กับความแค้นสิ่งที่นันคิดก็คือทำไมฉันต้องเป็นนางร้ายในเมื่อฉันเป็นฝ่ายถูกฉันโดนกระทำฉันควรเป็นนางเอกโดยนันคิดว่าสังคมควรรู้ว่าผู้หญิงที่ทำตัวเป็นนางเอกอย่างปูนแท้จริงคือตัวร้ายเธอไปสืบหาข้อมูลของปูนตั้งใจอยากประจานให้โลกรู้แต่นันกลับเปลี่ยนใจเพราะถ้าทำอย่างนั้นเธอก็จะได้แค่ความสะใจ และเธอจะกลายเป็นนางร้ายตามระรานผู้หญิงคนใหม่ในสายตาผู้ชายเธอต้องเป็นนางเอกนั่นจึงเปลี่ยนมาตั้งใจเลี้ยงลูกอย่างดีศึกษาการส่งออกส้มไปขายต่างประเทศโดยปรึกษาเกษตรจังหวัดอย่างเป็นรูปธรรม นั้นต้องการทำให้เมฆเห็นว่าชีวิตเธอกำลังจะดีกว่าที่เขาคิดและเธอเริ่มเรียนรู้ศึกษาโซเชียลจนมีเฟซบุ๊กของตัวเองและเป็น friend กับเมฆเพื่อสืบหาเรื่องราวของเมฆกับปูนที่โพสต์รูปอวดทุกเรื่องผ่านโซเชียลตลอดเวลา จากนั้นนันยังใช้การที่สามีต้องส่งเงินให้เธอและลูกทุกเดือนเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหารบกวนจิตใจที่ทำให้ผู้หญิงได้สามีของคนอื่นไปอย่างปูนต้องไม่สบายใจกับความหวาดระแวงนันโพสต์รูปลูกและเรื่องราวของลูกบนเฟซบุ๊กพอรู้ว่าเมฆต้องเห็นและเมฆกดไลค์ทำให้เธอมั่นใจว่าเขาตามติดชีวิตเธอกับลูกผ่านโซเชียลเช่นกันแล้วไม่นานนันก็เห็นรูปที่ปูนแท็กมาว่าอยู่โรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพเตรียมมีลูกทำให้นันรู้ว่าปูนพยายามมีลูกแต่กรรมมีจริงขนาดหาหมอปูนก็ยังมีลูกไม่ได้นันจึงยิ่งส่งความน่ารักของลูกให้เมฆเห็นและเธอคิดว่าเมฆควรจะได้รับการรบกวนจิตใจ จากการเห็นพัฒนาการของลูกแต่แตะต้องลูกไม่ได้ปูนดูรูปชีวิตของนันผ่านเฟซบุ๊กของเมฆและไม่ยอมแพ้จึงหาความสุขอื่นมาทดแทนให้เมฆ โดยการซื้อรถที่เขาอยากได้และพากันไปเที่ยวพร้อมกับแท็กรูปมาบนหน้าเฟซบุ๊กของเมฆเพื่อให้นันได้เห็นมันเป็นสงครามประสาทที่ผู้หญิงสองคนต่อสู้กันนันตัดสินใจพาลูกไปกรุงเทพและพาไปแถวมหาวิทยาลัยที่ปูนสอนเพราะหวังจะดักเจอเมฆให้เมฆได้เห็นลูกแต่นันไม่เจอทั้งปูนและเมฆ โดยนันถามอาจารย์ในมหาวิทยาลัยจึงรู้ว่าปูนสอบชิงทุนเรียนต่อได้ที่ญี่ปุ่นเมฆจึงย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นกับปูนนันใจหายและกอดลูกร้องไห้อีกครั้งเป็นการตอกย้ำว่าเมฆทิ้งเธอกับลูกจริงๆ นันพาลูกกลับบ้านสวนเมฆโทรมาบอกว่าเขายังส่งเงินค่าเลี้ยงดูผ่านการโอนเหมือนเดิมเยื่อใยสุดท้ายของเมฆยิ่งทำให้นันเจ็บปวดนันมองเห็นลูกและสงสารลูกทำให้เธอร้องไห้ด้วยความเสียใจและยังอยากเห็นจุดจบของผู้หญิงที่ทำลายครอบครัวของเธอและความรักในสามีที่เธอยังคงมีอยู่เธอจึงหันหน้าเข้าวัดสวดมนต์ตั้งจิตอยากเห็นจุดจบของปูนสิ่งที่นันทำทุกอย่างจึงเปลี่ยนเป็นตั้งใจทำความดีทำสิ่งดีเพื่อตัวเองเพื่อลูกและรอวันได้เห็นจุดจบ ของผู้หญิงที่แย่งสามีเธอในที่สุดเมฆก็จับโกหกได้ว่าปูนไม่ได้ท้องทั้งสองทะเลาะกันและเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากทำให้เมฆพลัดตกบันไดปูนนำเมฆส่งโรงพยาบาลหมอบอกให้ทราบว่าเมฆเป็นมะเร็งตับระยะที่3ลามมาที่กระดูกสันหลังทำให้เวลาประสบอุบัติเหตุกระดูกจะแตกหักง่าย เมฆกลายเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ ปูนไม่สนใจดูแลเมฆทำให้นันรับเมฆกลับมาอยู่ด้วย และให้การดูแลเมฆเป็นอย่างดี เมฆขอโทษนันในทุกสิ่งที่ทำลงไป ครอบครัวนันจึงกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกอีกครั้ง ติดตามรับชมรักในแรงแค้น ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 ทุ่ม ทางช่องอัมรินทร์ทีวี HD กด 34 นะคะละครรักในแรงแค้น เริ่มรีรันตอนแรกวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ